เพื่อนๆรู้จักระบบเกรดที่อังกฤษไหมคะ เขาจะไม่ได้ใช้เป็น GPA แบบ สี่จุดศูนย์ศูนย์ แบบที่บ้านเรานะ บางทีเพื่อนๆไปเห็นใน requirement ของการรับสมัครเรียนต่อปอโทที่อังกฤษอะค่ะ อาจจะเห็นสิ่งที่เขาเขียนว่าต้องการเกรด สอง ต่อ หนึ่ง ต้องการเกรด สอง ต่อ สอง เอ๊ะ แล้วไอ้พวกนี้มันแปลว่าอะไร วันนี้แพตตี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ระบบเกรดที่อังกฤษนะคะจะเป็นระบบที่เป็น ร้อย คะแนนเต็ม ไม่ใช่ GPA แบบ สี่จุดศูนย์ศูนย์ แบบบ้านเรานะ เพราะฉะนั้นวิธีการ grading เพื่อให้ได้ first class honor second class honor หรือ third class honor ก็จะแบ่งจากตัว ร้อย คะแนนเนี้ยนะคะ โดยที่ first class honor แบบที่ประเทศอังกฤษนะคะ ก็จะแบ่งจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ถ้าเทียบกับเกรดบ้านเราก็จะอยู่ประมาณที่ สามจุดห้า หรือ สามจุดหก ถ้าเป็นตัว second class honor ของที่ประเทศอังกฤษอะค่ะ อันเนี้ยของเขาจะไม่เหมือนบ้านเรา ของเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า upper division หรือ สองจุดหนึ่ง แล้วก็ lower division หรือ สองจุดสอง ถ้า upper division นะคะ เกรดก็จะอยู่ประมาณที่ สามจุดสาม ขึ้นไปประมาณเนี้ยค่ะ ของบ้านเรา สามจุดสอง หรือ สามจุดสาม ถ้าเป็นตัว lower division เนี่ยก็จะประมาณ สองจุดแปด สองจุดเก้า หรือ สามจุดศูนย์ ประมาณนี้นะคะ first class honor เนี่ยก็จะอยู่ประมาณช่วง สอง สองจุดสอง สองจุดสาม สองจุดห้า ขึ้นมาหรือประมาณ สอง เนี่ยค่ะ จริงๆ มีผู้สมัครหลายคนที่สมัครระบบเกรดของที่อังกฤษโดยที่เมื่อเทียบเกรดไทยแล้วเนี่ยเขาไม่ถึง แต่เขาสามารถสอบผ่านได้ สามารถผ่านรอบสัมภาษณ์ สามารถผ่านรอบเอกสารไปได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเกรดเนี่ยเป็นแค่ตัวคัดกรองเบื้องต้นค่ะ จริงๆ แล้วเนี่ยมันจะมีทั้งตัว CV มันจะมีทั้งตัวผลงานต่างๆ ที่เรายื่นไปแล้วมันก็เป็นข้อมูลที่ทำให้เขาเนี่ยพิจารณาเราร่วมด้วยเหมือนกัน เพราะงั้นจริง ๆ เกรดเนี่ยเป็นแค่ตัวคัดกรองเบื้องต้น ถึงจะไม่ถึง requirement ก็ลองยื่นไปก่อนได้ค่ะ เพราะว่าบางทีผลงานที่คุณใช้ยื่นไปเพื่อประกอบเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณสามารถผ่านเข้าไปเรียนต่อก็ได้ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของระบบเกรดแบบไทยแล้วก็เกรดแบบอังกฤษนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังเตรียมจะสมัครปริญญาโทต่อที่ประเทศอังกฤษนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้ให้แพตตี้ด้วยนะ ถ้ามีคลิปใหม่ๆ มันจะได้แจ้งเตือนนะคะสำหรับวันนี้แพตตี้ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ